สำนักงานชลประทานที่หนึ่งเชียงใหม่ติดตามแนวโน้มสถานการณ์น้ำในพื้นที่ความรับผิดชอบกำชับโครงการชลประทานน้ำในพื้นที่ดำเนินการจัดสรรน้ำให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำต้นทุนที่มีอยู่ตามลำดับความสำคัญของกิจกรรมการใช้น้ำโดยคำนึงถึงการอุปโภคบริโภครักษาระบบนิเวศการเกษตรและอุตสาหกรรมเพื่อให้มีน้ำเพียงพอไปตลอดช่วงหน้าแล้งตามสิบมาตรการรองรับช่วงหน้าแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก ที่คณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติกำหนดไว้อย่างเคร่งครัดสร้างการรับรู้ถึงสถานการณ์น้ำและแผนการบริหารจัดการในพื้นที่รับผิดชอบให้พี่น้องประชาชนรับทราบอย่างต่อเนื่องและครอบคลุมทั่วถึงพร้อมสร้างความร่วมมือในการใช้น้ำอย่างประหยัดด้านสถานการณ์น้ำปัจจุบันในเขื่อนขนาดใหญ่ทั้งสองแห่งโดยเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนมีปริมาณน้ำ สองร้อยสามสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสองสี่ เขื่อนแม่กวงอุดมธารามีปริมาณน้ำ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดแปดแปดสอง ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดหกสอง อ่างเก็บน้ำขนาดกลางและขนาดเล็กมีปริมาณน้ำร้อยละ เจ็ดสิบแปด และร้อยละ หกสิบแปด ตามลำดับถือว่ามากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับแผนการปลูกพืชในช่วงหน้าแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก วางแผนไว้ สามแสนหกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบแปด ไร่ดำเนินการแล้ว สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง ไร่ด้านการบริหารจัดการน้ำให้กับภาคการเกษตรและการผลิตประปาสามารถดำเนินการได้ตามแผนที่กำหนดไว้